สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้แม่แก้วมาผัดหมี่นะจ้าเนาะผัดหมี่กินกับตำส้มเนาะมื้อนี้เนาะ ผัดหมี่เส้นหมี่หมี่เส้นนี่ มีกะ เอ่อ แช่ไว้แล้วเนาะจ้า บ่ผัดหลายดอกจ้า เดี๋ยวก็กินบ่หมดบ่หลายคนเนาะจ้าเนาะผัดจักจานหนึ่งก็พอ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนเนาะจ้า เจียวกระเทียมให้หอมดีๆมันจะค่อยแซ่บ เราก็จะค่อยเอาเครื่องลงไป ใช้เวลาหน่อยนึงนะจ้า เจียวกระเทียม ใช้เวลาหน่อยนึงนะจ้าเนาะ คันบ่เหลืองมันบ่หอมได้จ้าบ่แซ่บผัดหมี่ต้องเฮ็ดเหลืองๆสิแหละคือแม่เฮ็ด ปรุงเครื่องได้จ้า เอาน้ำปลาหยอด นี่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวอย่างละหน่อยนะนิด ซีอิ๊วดำนิดนึงจ้า บ่มักดำลายเนาะจ้าเนาะแม่บ่มักดำลายน้ำตาลลง โจกโจกโจก ชูรส นี่คนเลยทีนี้เอาน้ำหยอดจ้า อึ๊บเอาน้ำหยอด กดเออบ่ต้องใส่หลายนะจ้าน้ำ นี่พอ คิดว่าสิพออยู่ เพราะว่ามีบ่หลายจ้ะ มีบ่หลายอ่าให้มันเดือดก่อนเนาะจ้าเนาะ ใส่เวลาหน่อยหนึ่งจ้าโอ้ใส่นี้ จานบ่พอ คันแห้งก็สิเอาเทใส่ทีหลังก็บ่ได้เนาะจ้า ก็สิเละไปซั่นแหละเละบ่ เสมอกันเนาะจ้าเนาะ นี่ เป็นแบบนี้รอให้เดือดก่อนเนาะจ้า แล้วค่อยเอามีลงเส้นมีลง เนี่ยผ่าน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 นี่เส้นมีอ่ะโอ้ย เหนียวนุ่ม เส้นหมี่เหนียวนุ่ม ผัดเส้นหมี่นี่แม่มักเนาะจ้ะ มักกว่าเส้นเล็กอีกเพราะว่า เส้นหมี่เส้นหมี่มันเหนียวนุ่มดี เดือดยังบ่ทันดีเลยจ้าอีกนิดนึง อ่าใส่ได้แล้วบาดเอาลงเลยจ้านี่ ลงเลย จ้า ใกล้สิได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะ นี่ โอ้เป็นตาแซ่บใช่ปะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ จ้า ข้าวโพดติ ข้าวเขาน้ำนี้ใส่จักหน่อยก็ได้บ่เป็นหยังใส่ทีหลัง นี่ ใส่ทีหลังก็ได้เด้อจ้าถ้ามักว่ามันขาวโพดได้เฮ็ดได้ทั้งสองอย่างจ้ะ แล้วแต่เราสิเฮ็ดเอา นี่ละจ้ะ จ้ะ อันนี้ไม่ใส่ไข่ใช่ไหมคะ ไม่ใส่ไข่เนาะ ไม่ต้องใส่ไข่พอกินกับส้มตำ เอาโหยลงเลยจ้าหอมน่า โอ้เป็นแต่แซ่บนะว่าบัดนี้ อืมนี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่ของเราก็เสร็จแล้ว อย่าเฮ็ดกินได้อจ้าเด้อเพื่อนๆแซ่บๆแซ่บๆจ้าสวัสดี